นี้สารสกัดจากธรรมชาติครับในผลิตภัณฑ์ของพอลลิตินครับที่มีอยู่ในลิเวอร์โลวันนะครับที่จะช่วยดูแลเรื่องของตับเรา
ครับ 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 ครับ
รากโสมเกาหลีเขาช่วยอะไรยังไงได้บ้าง
ครับผม รากโสมเกาหลีนะครับในโสมเนี่ยเกาหลีเนี่ยเขาถือเป็นธาตุร้อนนะครับในตัวเขาเนี่ยฉะนั้นเขาจะช่วยช่วยในเรื่องของการกำจัดสารพิษได้ดีนะครับกระตุ้นภูมิต้านทานเราได้ดีมากนะครับฉะนั้นตัวนี้มันเลยทำให้เหมาะกับการไปล้างสารพิษในตับเราอ่านะครับเพราะว่าตับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัญหาของตับก็คือว่าเป็นแหล่งในการสะสมสารพิษถ้าเขาทำงานได้ดีเขาจะกำจัดได้แต่ถ้าทำงานไม่ดีสารพิษอย่างนี้ก็จะสะสมเหลืออยู่ในตับเรา
ครับ ครับ อืม อ๋อ ครับ อืม นี้ไปรากโสมเกาหลีมาแล้วตัวต่อมารอยัลเยลลีครับในริโอโลวันครับเขาดูแลยังไง
ครับ โรยัลเยลลี่เราคุยกันหลายครั้งถูกไหมครับว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับตัวรอยัลเยลลี่หรือนมผึ้งเนี่ยครับ
ครับ อืม ครับ
ฤทธิ์แน่ๆคือหนึ่งเขาเป็นตัวที่มีฮอร์โมนโกรทฮอร์โมนที่ค่อนข้างสูง
ครับ
งั้นเขาจะกระตุ้นตับเราเนี่ยให้กลับมาทำงานได้อย่างดีขึ้นสองเขาเป็นตัวที่ทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยแข็งแรงครับเหมือนกับย้อนวัยงั้นตับที่เริ่มเสื่อมลงเนี่ยก็จะถูกกระตุ้นให้กลับมาทำงานได้ดีขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าเร่งการเผาผลาญของตัวไขมัน
อืม ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าในร่างกายเราหรือในตับเราเนี่ยลดลงได้ดีนะครับฉะนั้นเซลล์เมื่อแข็งแรงขึ้นย้อนวัยกลับมานะครับเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นโอกาสที่เราจะกลายเป็นตับแข็งก็จะน้อยลงหรือที่เป็นตับที่มีไขมันพอกตับอยู่แล้วก็อาจจะลดปริมาณไขมันพอกตับลงได้
อืม อ่า อืมสามารถจะช่วย burn นะเรื่องของไขมันที่ไปเกาะอยู่บริเวณตับได้นะครับมี
ใช่ครับผม
ginsenoside ด้วยคุณหมอ ginsenoside ที่เขาเป็นสารที่มาจากอะไรครับ
ครับ ซินโซไซด์เนี่ยจริงๆก็เป็นกลุ่มเหมือนสเตียรอยด์ทำธรรมชาติเนี่ยทำมาจากมาจากโสมถูกต้องครับ
อ๋อจะเป็นมาจากธรรมชาติใช่ไหมครับอืม
ฉะนั้นสารตัวนี้จริงๆเขาเป็นตัวที่ที่เราเคยคุยให้ฟังครับว่าตัวสเตียรอยด์เนี่ยทางธรรมชาติเนี่ยเขาถือว่าเป็นเหมือนยาผีบอกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ ใช่ใช่
คิดอะไรไม่ออกให้สเตียรอยด์ดีหมดเลย
ครับ
เพราะว่าจริงๆร่างกายเราที่แสดงอาการมาทั้งหมดเนี่ยแสดงอาการก็เรียกว่าเป็นการตอบสนองต่อสิ่งที่เข้ามา
อืม
เช่นเราติดเชื้อเราต้องมีไข้ถูกไหมครับเรามีอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวพวกนี้เป็นอาการแสดงของ
ครับ
response ของภูมิต้านทาน
ครับ
ของการแสดงออกของร่างกายเราแต่พอเราให้สเตียรอยด์ครับเขาจะไปกดพวกนี้กดภูมิต้านทานลงอาการที่แสดงออกก็เลยลดลงเช่นมีไข้ต่ำปวดเมื่อยเนื้อตัวลดลง
อืม ครับ อืม
แต่ข้อเสียของการกินสเตียรอยด์นานๆก็คือว่าภูมิต้านทานเราจะแย่ลง
ครับ
พอถึงวันหนึ่งเราจะสู้กับเชื้อโรคเหล่านั้นไม่ได้ครับเชื้อโรคจะชนะเราแล้วจะมีการติดเชื้อในกระแสเลือด
อ๋อ อืม
พวกกลุ่มของไฟโตสเตอรอลนะครับอย่างเช่นจิน ginsenoside นะครับเขาทำหน้าที่เหมือนสเตียรอยด์ในช่วงแรกครับคือไปกดภูมิต้านทานเล็กน้อยแต่เขามีฤทธิ์พิเศษครับไปกระตุ้นภูมิต้านทานของเราเองเนี่ยให้กลับมาแข็งแรงครับ
ครับ ครับ อืม
ฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยภูมิต้านทานของเราที่มันเริ่มด้อยลงเริ่มแย่ลงเริ่มเพี้ยนไปเนี่ยก็จะเริ่มกลับมาดีขึ้น
ครับ อืม
งั้นตัวตับเองที่มีภาวะของการอ่อนแอของตับเราเองเนี่ยครับก็จะเริ่มกลับมาแข็งแรงในการกำจัดสารพิษออกได้
อืมนี่คือประโยชน์ของจิเซโนไซด์นะครับซึ่งทั้งสามสารสกัดที่ผมบอกไปเนี่ยจะมีอยู่ในผลิตภัณฑ์ลิเวอโรวัน
นะครับผม ใช่ครับ ครับผม
ทีนี้มีลิเวอโรทูด้วยคุณหมอครับเขาจะมีสารสกัดจากมะระจีน
ครับผม ครับ
มะระจีนเองจะช่วยอะไรยังไงได้บ้าง
มะระจีนเนี่ย มีช่วงหนึ่งในประเทศไทยฮิตกันมากโดยเฉพาะคนที่เป็น
อืม
เอช ไอ วี นะครับหรือโรคภูมิต้านทานบกพร่องเนี่ยพบว่าการทานมะระเนี่ยโดยเฉพาะมะระขี้นกมะระจีนพวกนี้ช่วยในการเสริมภูมิต้านทานครับอ่าเขาจะช่วยเสริมภูมิต้านทานแล้วยังช่วยในการล้างสารพิษนะครับออกจากร่างกายได้นะครับและกระตุ้นทำให้เซลล์เราเนี่ยแข็งแรงเลือดพืชเป็นธาตุเหล็ก
อ๋อเหรอครับ ครับ อืม ครับ
เลือดพืชเลยกลายเป็นเป็นสีเขียวเลือดคนเลยเป็นสีแดง
อา ครับ
เราเลยเหมือนแอบขโมยเอาเลือดพืชมากิน
อืม
พอกินเข้าไปปุ๊บเขาสู่ร่างกายร่างกายจะตัดออกเอาแมกนีเซียมทิ้งเอาธาตุเหล็กใส่ลงไป
อืม
เราก็เลยเหมือนได้รับการเติมเลือดเข้าสู่ร่างกายนะครับ
อ๋อ ครับ
เลือดที่ดีหรือเม็ดเลือดแดงตัวนี้ที่ดีเนี่ยทำหน้าที่ในการนำออกซิเจน
ครับ
เมื่อไหร่ที่ออกซิเจนในร่างกายสูงๆครับเขาทำหน้าที่ล้างพิษ
อืม
แล้วเซลล์มะเร็งไม่ชอบภาวะที่ออกซิเจนสูงนะครับนอกจากนี้ในต้นอ่อนของข้าวสาลีนะครับยังมีธาตุอื่นๆอีกนะครับมีธาตุเหล็กมีแคลเซียมอย่างอื่นที่ผสมอยู่ค่อนข้างเยอะก็เป็นตัวที่ช่วยทั้งบำรุงแล้วก็ช่วยล้างออกสารพิษออกจากตับเราด้วยครับผม
อ๋อ ครับ อืม อืม ครับ อานะครับ มีสารสกัดจากผลฮอว์ธอร์นด้วยครับตัวนี้จะช่วย
ครับผม
อ่า ในเรื่องของการดูแลตับเราอย่างไรได้บ้างครับ
ฮอทอก็จะมีเป็นสารที่มันมีวิตามินซีค่อนข้างสูงนะครับก็จะเป็นตัวที่ต้านอนุมูลอิสระที่ดีนะครับใช่ครับก็จะช่วยเหมือนที่เราบอกครับอะไรที่วิตามินซีรสเปรี้ยวสูงๆเนี่ยก็จะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากงั้นฮอทอนเนี่ยนอกจากต้านอนุมูลอิสระได้ดีแล้วเนี่ยเขายังช่วยกระตุ้นตับให้ทำงานได้ดีขึ้น
ครับ อ๋อสามารถช่วยได้เลยนะครับ ครับ อืม ครับ
งั้นภาวะของคนที่เป็นโรคตับอย่างที่เราบอกครับว่าการย่อยการดูดซึมอาหารจะแย่ลง
ครับ
งั้นผลฮอทอนตัวนี้ก็จะช่วยทำให้การย่อยดีขึ้นอืดแน่นท้องลดลงครับ
ช่วย